ลานการแสดงนะครับ
มันเมื่อยคอยซุ่มไว้เลย
ทุกท่านนะครับ
วีรกรรมณเมืองยศสุนทรณบัดนี้
ชั่วฟ้านี่สลาย ซื้อไป
ธนบุรี สมเด็จพระเจ้าตากสินโปรดเกล้า
เพื่อราษฎรนะลูก พ่อพอใจหลายหลาย
ประชาชนอยู่บ่ได้ คอยกองทัพจาก
เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ
นำพาพวกเรา ยึดเมืองเวียงจันทร์ เราจะชนะศึก เราจะชนะศึก เราจะชนะศึก
กรมพระราชวังบวรที่ค่ายเมืองพรานพระ
หลวงพินิจ ทำไมเจ้าถึงอายุสั้นนัก น้องพี่
สิงห์สิงหเสนี กำลังพลและครอบครัวของกรมทหารราบที่ สิบหก
ดุจองค์อินจากสวรรค์ ชั้นดุสิต มาสถิตบนถิ่นแผ่นดิน
ชน ชาวจังหวัดยโสธร มีความปลาบปลื้มอย่างหา
นะครับทาง ด้านซ้ายนะครับถ้าหันหน้าออกไป ทาง อนุสาวรีย์นะครับนะครับ ตอนนี้พระครของท่านก็ โด่งดัง
เอาเลยนะครับ ไหลได้เลย